สวัสดีครับเดี๋ยวเอาไปเอาเนื้อมาฝากงานแต่งกันครับเดี๋ยวร่วมคลิปกันแต่ครับพ่อดีครับพ่อนายครับไอ้ไอ้ไอ้น้องมาเบิ่งเบิ่งตอนฝากตอนยังนะครับพี่น้องเอาพอกัน
บดไปยังสุกบดไปยังสุก
เอาวัดวัด
ฮะ
จูขอบกล้องจะคำลูก
ฮะเอาจูจูโชว์จิ
เออ
ปัดโทษลูกพี่
เอาเบิ่งอยู่ใน YouTube มื้อหนึงรายการนี้หยัง
อืมสุดยอดครับ
โอ้ยน่ะคือทำให้แตกมันมันไม่คือกินเป็นแซ่บแท้กินเนี่ยสด
เบิ่งเนื้อพี่น้องบดเดี๋ยวสิไปบดได้ครับวันนี้จังไง
ๆยิ่งสาวแท้ๆก็กินน้ำกันวันนี้บ่คืออยากอยากน้ำสูอยู่เด้อบาดนี้ว่า
อันนี้ซอยใส่ต้มครับ นี่ซับ
พยายามจะความไม่กินกับพ่อปานนั้นแล้ว
ซับ พอเป็นซับใส่ต้ม
ลุงมาซอยจุ
จูใช้ชูยังสิมีแห้งด้วย
ลุงอันมา
บ่บ่มึงก็เบิ่งคนก็เบิ่งคนขันเนี่ย ก็เอาแต่เนี่ยให้มาสิ ใส่เจ้าก็ใส่นุ่น
กูบ่งามกระดอกก็บ่เอา
หรือเบิ่งผู้ชายว่าสั่นมาเสีย
โอเคไหมคะ